สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิง Prinniphas ขันธสีมา กำลังศึกษาอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่5/1 เลขที่ 40 ค่ะ วันนี้จะมาเล่านิทานชาดกเรื่อง โคนันทิวิสาลกับพราหมณ์ผู้เลี้ยงดูค่ะ นันทิวิสาลชาดก เชิญรับชมและรับฟังได้เลยค่ะ กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีพราหมณ์ยากจนคนหนึ่ง ได้เลี้ยงดูลูกโคตัวหนึ่ง และตั้งชื่อให้กับมันว่า นันทิวิสาล พราหมณ์ได้เลี้ยงดูลูกโคนันทิวิสาลอย่างดี และรักเปรียบเสมือนลูกของตนเอง เมื่อโคนันทิวิสาลเติบใหญ่ขึ้น ก็อยากจะตอบแทนพระคุณของพราหมณ์ ด้วยใจกตัญญูกตเวที วันหนึ่ง โคนันทิวิสาลที่คิดว่าตัวเองมีพละกำลังมาก จึงได้กล่าวกับพราหมณ์ว่า พ่อพราหมณ์เอ๋ย ท่านจงไปแจ้งกับโควินทกะเศรษฐีเถิดว่า วัวของท่านคือข้าสามารถลากเกวียน100เล่มเกวียนที่บรรจุกรวด หินให้สามารถเคลื่อนที่ได้ เดิมพันกันด้วยเงิน 1,000 กหาปณะ เมื่อพราหมณ์ได้ยินเช่นนั้น จึงเดินทางไปหาโควินทกะเศรษฐีที่บ้าน โควินทกะเศรษฐีไม่เชื่อ จึงตกลงในการเดิมพันครั้งนี้ เมื่อวันนัดมาถึง พราหมณ์ก็ได้เทียมโคนันทิวิสาลกับเกวียนเล่มแรก เพื่อที่จะลากเกวียนเล่มต่อๆไป พราหมณ์ได้ขึ้นไปบนเกวียน ง้างประตักขึ้น และกล่าวด้วยถ้อยคำหยาบคายว่า ไอ้โคโกง ไอ้โคโง่ เจ้าจงลากเกวียนไปข้างหน้าเดี๋ยวนี้ เมื่อโคนันทิวิสาลได้ยินเช่นนั้น ก็เกิดความน้อยใจ จึงไม่ปฏิบัติตามที่พราหมณ์บอก พราหมณ์จึงเป็นผู้แพ้ในการเดิมพันครั้งนี้ จึงต้องเสียเงิน 1,000 กหาปณะให้แก่โควินทกะเศรษฐี ด้วยความเสียดายเงิน พราหมณ์จึงได้แต่นอนซึมเศร้าอยู่ในเรือน โคนันทิวิสาลเห็นเช่นนั้น ก็เกิดความสงสาร จึงได้กล่าวกับพราหมณ์ให้ไปขอท้าเดิมพันโควินทกะเศรษฐีอีกรอบ ด้วยจำนวนเงิน 2,000 กหาปณะ และได้กล่าวไว้ว่า ครั้งนี้ข้าสามารถทำให้ท่านได้ทรัพย์ตามที่ท่านปรารถนา แต่ท่านต้องห้ามเรียกข้าด้วยถ้อยคำหยาบคายเช่นนั้นอีก เพราะท่านก็รู้ว่าข้าไม่ได้เป็นเช่นนั้นเลย พราหมณ์จึงทำตามที่โคนันทิวิสาลกล่าว โควินทกะเศรษฐีก็ได้ตกลงในการเดิมพันครั้งที่สอง เมื่อวันนัดมาถึง พราหมณ์ก็ได้เทียมเกวียนและโคนันทิวิสาลให้เรียบร้อย เมื่อพราหมณ์ขึ้นไปบนเกวียน ก็ได้พูดด้วยถ้อยคำที่ไพเราะอ่อนหวานว่า นันทิวิสาลลูกรัก เจ้าจงลากเกวียนไปข้างหน้าด้วยเถิดลูก เมื่อโคนันทิวิสาลได้ยินถ้อยคำที่ไพเราะอ่อนหวานเช่นนั้น ก็ได้ลากเกวียนทั้ง100เล่มเกวียนที่บรรจุกรวด หิน ดิน ทรายเต็มเกวียน ไปข้างหน้าด้วยความมหัศจรรย์ โควินทกะเศรษฐีเป็นผู้แพ้ในการเดิมพันครั้งที่สอง จึงมอบเงินจำนวน 2,000 กหาปณะให้แก่พราหมณ์ อีกทั้งผู้คนที่มามุงดู ก็ได้มอบทรัพย์สินให้แก่โคนันทิวิสาลด้วยความศรัทธา ส่วนทรัพย์ทั้งหมดก็ตกไปเป็นของพราหมณ์ ในการนั้นโคนันทิวิสาลคือองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า และพราหมณ์คือพระอานนท์ ข้อคิดจากชาดก ผู้ที่พูดจาหยาบคาย มักจะไม่มีใครชอบและช่วยเหลือ ส่วนผู้ที่พูดจาไพเราะอ่อนหวาน มักจะได้รับการช่วยเหลือจากผู้อื่นอยู่เสมอค่ะ นิทานเรื่องนี้ก็จบเพียงเท่านี้ค่ะ ขอขอบพระคุณด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ